พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ในรัชกาลที่หก พระราชชนนีในเจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทรงได้รับพระราชทานทรัพย์สินจากรัชกาลที่หก ได้แก่ที่ดินรวมทั้งเครื่องเพชรและเครื่องประดับอื่นๆอีกมากมาย พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงใช้พระราชทรัพย์ที่มีอยู่เพื่อเป็นสิ่งประคับประคอง ในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตฝืดเคือง ในยามที่ขัดสนมาก พระองค์จะทรงนำเครื่องเพชร ขายแลกกับเงินเพื่อดำรงพระชนชีพ พระนางเจ้าสุวัฒนาจึงทรงนำเครื่องประดับล้ำค่าติดตัวไปทุกหนแห่ง โดยเฉพาะเครื่องเพชรอันทรงคุณค่าที่พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงได้ครอบครอง เป็นเครื่องเพชรพระราชทาน งดงามและอลังการอย่างมาก มีขนาดใหญ่ ระดับโคตรเพชรเลยทีเดียว โดยความงามของเครื่องประดับอัญมณีที่พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงครอบครองนั้น มีเรื่องเล่าจากข้าราชบริพารในพระองค์ เล่าถึงเหตุการณ์ในร้านขายเพชร ที่สหรัฐอเมริกาว่า โดยเพราะเครื่องเพชรส่วนพระองค์นี้ ทำเอาฝรั่งตกตะลึงถึงความใหญ่โตและสวยงาม มาแล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ในวันหนึ่ง ที่ทั้งสองพระองค์ทรงพระดำเนินผ่านร้านทิฟฟานี่ ร้านขายเพชรชื่อดัง ทรงเสด็จยืนทอดพระเนตร เห็นสร้อยทับทิมในตู้กระจกหน้าร้าน จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรภายในร้าน พนักงานขายชาวอเมริกันแสดงอาการเหยียดสตรีชาวเอเชีย แทนที่จะกล่าวต้อนรับ กลับบอกว่า ฉันคิดว่าเครื่องประดับเหล่านี้แพงเกินกว่าที่พวกคุณจะซื้อได้นะ สาวอเมริกันผู้นั้นแสดงท่าทางดูหมิ่นอย่างไร้เหตุผล ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครมาลบหลู่พระเกียรติได้ง่ายๆ จึงรับสั่งให้ข้าในพระองค์เปิดกระเป๋าเครื่องเพชรออก เพื่อให้พนักงานได้เห็น เครื่องเพชรส่วนพระองค์ ทันทีที่พนักงานได้เห็น ถึงกับตกตะลึง และพูดไม่ออกไปชั่วขณะ จากที่มีท่าทางดูถูก กลับกลายมาเป็นอ่อนน้อมภายในทันที และทูลเชิญเสด็จให้เข้าไปทอดพระเนตร ในส่วนอื่นๆ แต่ก็สายไปซะแล้ว เมื่อพระองค์ทรงปฏิเสธ และประทานบทเรียนแก่พนักงานผู้จองหอง ทรงหยิบสร้อยทับทิมที่ทรงมี ออกมาเทียบกับของทิฟฟานี่ที่อยู่ในตู้ แล้วปรารภเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยได้ว่า ฉันว่าของที่ฉันมีอยู่ น้ำงาม ออกแบบลวดลายสวยกว่าที่เธอกำลังวางขายนี้หลายเท่า
สวย
เมื่อรับสั่งแล้ว ก็เสด็จออกจากร้านนั้นไปทันที นี่คือเรื่องเล่าถึงอัญมณีส่วนพระองค์ อันทรงคุณค่าที่ประเมินมูลค่ามิได้ ที่ภายหลังได้ตกเป็นพระมรดก ในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โดยได้เก็บรักษาไว้ ในตู้เซฟธนาคาร ภายหลังที่พระองค์สิ้นพระชนม์ เครื่องเพชรเหล่านี้ ก็จะกลับคืนกลายเป็นเครื่องเพชรพระราชมรดก ตกทอดไปสู่พระบรมวงศานุวงศ์ในราชวงศ์จักรีต่อไป